สถานการณ์โกลาหลครั้งใหญ่นี้ไม่มีใครคาดเดาได้เลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในท้ายที่สุดครับความสูญเสียที่กลุ่มหมวกฟางต้องเผชิญเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมาก สติลล่าเสียชีวิตนะครับและร่างเทียมคนอื่นของเวก้าพังก็เสียชีวิตไปทั้งหมดเหลือเพียงแค่สองคนที่รอดมาได้ก็คือยอกกับลิลิกและก็เป็นเพราะยักษ์เหล็กนะครับซึ่งเป็นของเก่าจากศตวรรษแห่งความว่างเปล่าที่เป็นมิตรกับจอยบอยเท่านั้นที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยสามารถหลบหนีออกมาได้จากเกาะแห่งนี้มันก็เลยเกิดคำถามนะครับว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยสมควรได้รับค่าหัวใหม่แล้วหรือไม่สิ่งแรกที่แฟนๆต้องพิจารณาก็คือเกาะเอเฮดเนี่ยไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักเหมือนอย่างกับอาราบัสตา เอ เอส Lobby หรือเดสโรซาและวาโนะมันเป็นเนื้อเรื่องที่สั้นกว่าและไม่มีการต่อสู้หลักในเนื้อเรื่องนี้นะครับเน้นไปที่การหลบหนีซะมากกว่าด้วยเหตุนี้นะครับจึงโต้แย้งกันได้ว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยไม่ควรได้รับค่าหัวใหม่ในภาคนี้โดยปกติแล้วนะครับเมื่อใดก็ตามที่กลุ่มหมวกฟางจะได้รับค่าหัวใหม่พวกเขาจะต้องกำจัดใครบางคนและเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยกังวลพวกเขาจึงได้รับค่า